สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์สวนครัวก็จะมาเก็บผักบุ้ง ไปแบ่งขายให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งเรากินไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเขาโตไวมาก นี่นะคะ ก็จะเก็บไป ขายให้กับเพื่อนบ้านค่ะ วันนี้มีผัก ก็จะมีมะระด้วยนะคะ แล้วก็แตงค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็จะไปปลูกหอมกันนะคะ วันนี้จะมี ปลูกหอมให้ชมด้วยค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้ง ต้นยาวประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อนค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งจีนที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งจีน ฤดูหนาวผักบุ้งจีนก็จะงามแบบนี้แหละค่ะ ปลูกไม่ยากฤดูนี้ วันนี้ก็เก็บได้ประมาณ2 กิโลนะคะ ก็ทำเป็นกำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกำกำละครึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะ ก็จะไป แบ่งขายให้กับเพื่อนบ้าน ขายกิโลละ20 บาทนะคะสำหรับผักบุ้งจีน เดี๋ยวไปเก็บมะระกันต่อค่ะมะระ นี่นะคะมะระตอนนี้ลูกก็เริ่มเยอะมากเลยค่ะ กินไม่ทันเหมือนกัน ก็จะเก็บไปแบ่งขายบ้างค่ะ ค่ะลูกของเขา นี่ค่ะ เก็บประมาณนี้นะคะมะระแล้วก็จะไปเก็บแตงด้วยค่ะวันนี้ มะระลูกใหญ่ขึ้นนะคะ กลัวว่าจะแก่ก็เลยต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บก็จะสุกหมดเสียดาย นี่นะคะ แตง ลูก เริ่มใหญ่มากๆเลยค่ะ แตง เริ่มกินไม่ทันนะคะ ผักตอนนี้ ลูกของเขาประมาณนี้เลยนะคะ แตง นี่นะคะ แตงกวากับมะระลูกประมาณนี้เลยค่ะ ก็ กินไม่ทันก็แบ่งขายเพื่อนบ้านไปค่ะ ขายไม่แพงนะคะ มะระนี่ก็ขาย โลหนึ่งก็20 บาทค่ะ แตงกวาก็เหมือนกัน ตอนนี้บวบนะคะ ก็เริ่มมีลูกเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปให้เพื่อนบ้านค่ะ หลังจากที่ไปส่งเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกผักแล้วก็ทำที่ไว้ผักด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมที่ไว้ผักใหม่ของวัลย์สวนครัวกันนะคะ วันนี้ แล้วก็จะมี หอมแบ่งด้วยนะคะ ปลูกหอมแบ่ง แต่ปลูกไม่มาก ปลูกไว้แค่กินนะคะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็นำผักไปส่งเรียบร้อย เราก็จะมาปลูกหอมกันค่ะนี่นะคะ หอมแบ่งแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำนี่ค่ะ ก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ เพราะหอมไม่เยอะ นี่นะคะ มีไม่มากก็จะปลูกใส่กระถาง ดินที่ผสมเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ผสมดินไว้แล้วก็มีอะไรก็มาปลูกง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดินที่ทำเอาไว้ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมาปลูกต้นหอมค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาวางไว้บนที่วางผักของวัลย์ สวนครัวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วางผักนี่นะคะ ก็ใช้กระเบื้อง แล้วก็มีอิฐบล็อกนี่นะคะอิฐบล็อก ก็จะทำที่ตั้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีไม้ลวกนะคะ2ลำค่ะ นี่นะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ วัลย์ สวนครัวทำเสร็จไปเสร็จเรียบร้อยก็นำผักขึ้นมาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า ผักที่เรามีนะคะ วัลย์ สวนครัวก็จะ นำมาเรียงไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วทางด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมวัลย์ สวนครัวก็ได้ทำการเพาะผักกาดแก้วไว้ค่ะ จะทดลองปลูกผักกาดแก้วค่ะ ช่วงฤดูหนาวก็เลยทำร้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผักกาดแก้วโตก็จะย้ายลงกระถางแล้วก็มาเรียงไว้บนโต๊ะแบบนี้ ก็ใช้กระเบื้องอยู่ที่6แผ่นนะคะ วันนี้ ก็มีอิฐบล็อก 18 ก้อนนะคะ อิฐบล็อก ผักกาดแก้วต้นประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะย้ายลง โตกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะย้ายลงกระถาง การทดลองปลูกครั้งแรกค่ะ ก็ยังย้ายลงไม่ขาดไม่หมดนะคะ เพาะเอาไว้นะคะ หัดเพาะครั้งแรกแล้วก็ นี่นะคะ ก็เลยจะทำที่ตั้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้อิฐบล็อกอยู่ที่ประมาณ 18 ก้อนนะคะนี่ค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 2 เมตร ความกว้างก็ประมาณเมตร 20ค่ะ กว้างตามกระเบื้องที่เรามีนะคะ กระเบื้องนี้ก็เป็นกระเบื้องเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน สวนครัวก็เลยนำมาทำเป็นที่ตั้งวางผัก อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ ใช้ไม้ไผ่ ไม้ลวกค่ะ ไม้ลวก2ลำ พอดีมีไม้ลวกก็เลยนำไม้ลวกมาเรียงมาวางนะคะ นี่นะคะ วางไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็นำผักมาเรียงไว้เลยค่ะนี่ค่ะ ทดลองทำครั้งแรกของวัลย์สวนครัวนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้ที่วางผัก นี่นะคะ ตอนนี้ก็นำ ผักกะหล่ำปีนะคะ มาตั้งเพราะว่ากะหล่ำปีชอบแสงแดดมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ